สดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Racing Master นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมแข่งรถจากทางค่าย NetEase นั่นเองนะครับนะตอนนี้ก็เปิดให้บริการเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับมีภาษาอังกฤษด้วยนะครับทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมแข่งรถอีกเกมหนึ่งที่แบบน่าเล่นนะครับภาพกราฟิกสวยแล้วก็อลังการงานสร้างเล่นกับเพื่อนได้เดี๋ยวลองไปชมภาพบรรยากาศในเกมกันครับ โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองผู้ชมครับต้องบอกเลยว่า cutscene ของเกมนี้ทำได้ค่อนข้างดีมากๆเลยแล้วที่สำคัญคือนะตอนนี้ตัวเกมเปิดในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวเสียงญี่ปุ่นแบบน่ารักน่ารักให้เราได้ฟังกันด้วยนะครับเราสามารถ skip ข้ามได้เลยนะตัวกราฟิกเกมนี้นะครับต้องบอกเลยว่าดีอยู่แล้วนะครับผมเล่นตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์นอกนะครับแล้วก็มาที่เปิดให้บริการจริงก็ของจีนนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับของญี่ปุ่นนะครับมีในส่วนของตัวภาษาอังกฤษเข้ามาด้วยนะครับผม ก็มีตั้งแต่แรกเลยนะครับถ้าไม่สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center แบบที่ Need for Speed มีนั่นเองท่านผู้ชมครับน่าสนใจนะที่สำคัญคือก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับนะรูปแบบการเล่นก็เหมือนไอตัว Need for Speed นั่นเองท่านผู้ชมครับในเกมก็มีรถลิขสิทธิ์แบบเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า Lamborghini Aston Martin หรืออะไรแบบนี้อีกหลายรุ่นนะครับที่อยู่ในเกมนะคือเขาได้ลิขสิทธิ์มาแบบจัดเต็มจริงๆเลยนะครับสำหรับค่าย NetEase นั่นเองนะครับนะนี่ครับจะเป็นฉากเท่ๆตอนที่เปิดตัวของตัวเกมนะโอ้โหไปครับ การเล่นเหมือนเดิมนะครับเราบังคับซ้ายขวาแล้วก็มีคำสั่ง drift แมวเรียบร้อยนะครับเข้าเส้นชัยนะ
今回のビッグスリー共同招待レースは
เดี๋ยวมาลองเล่นกันต่อนะครับนะ
新人の登竜門とも呼ばれる
ก็เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเสียงในส่วนของการพากย์ตัวเกมนะครับอย่างที่บอกไปเป็นเสียงญี่ปุ่นนะครับทำให้ตัวเกมน่าเล่นยิ่งขึ้นนะครับเหมือนเราเล่นเกมพวกแบบ
シカゴランドスピードウェイで開催されます。今、パイオニアジュニア、東武ジュニア、ナイトジュニアのみっつのチームの代表たちが
สมัยพี วันพี ทูนะครับที่มีเกมจากญี่ปุ่นมาแล้วก็มีเสียงญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้นะคิดว่าเล่นประมาณนั้นนะครับ
このレースに熱い視線を注いでいます。若いレーサーの皆さん、
นะประมาณนั้นนะครับถ้าแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก
チャンスは人を待ちません。シカゴで悔いを残すことがないよう
ส่วนตัวเกมนี้จะเปิดให้บริการในไทยตอนไหนอันนี้ต้องรอนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะอาจจะเปิดปลายปีนี้หรืออาจจะเป็นปีหน้าเลยก็ได้นะครับเพราะว่านะตอนนี้ทางค่ายเกมนะครับทยอยเปิดตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับตอนนี้ก็เปิดญี่ปุ่นแล้วนะครับผม
頑張ってください。
เกมนี้ถามว่าเล่นง่ายไหมส่วนตัวคิดว่าก็ง่ายประมาณหนึ่งนะครับ ตอน drift อะก็ง่ายประมาณหนึ่งนะครับ นี่ครับประมาณนี้เลยนะถือว่าเราออกตัว drift ได้ค่อนข้างดีนะครับดูเส้นทางด้วยนะครับว่ามัน drift เนี่ย ชนนะครับนิดนึงนะเพราะว่าแบบอ่าเข้าโค้งเราไม่อยู่นะครับก็คือจริงๆอ่ะผมเล่นไอ้สนามแบบเนี้ยหลายรอบแล้วนะแต่ว่านั่นแหละท่านผู้ชมครับเราก็ยังชนเหมือนเดิมนะ อ่า ตัวเกมนี้นะครับเล่นกับเพื่อนได้นะครับมีตัวระบบ Co-op ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมีพวกโหมด rank ต่างๆให้เราได้เล่นกันด้วยนะอันนี้เราชมบรรยากาศตัวกราฟิกเฉยๆนะครับโหมดการเล่นต้องรอปลดล็อกนะครับ ผมขี้เกียจปลดล็อกแล้วนะเพราะว่าเล่นหลายรอบแล้วนะครับหลายเซิร์ฟเวอร์แล้ว จนแบบเออเอาแค่ gameplay ช่วงต้นมาให้ดูแล้วกันนะครับว่ามีรูปแบบการเล่นแบบนี้นะ ส่วน Open World มีนะครับต้องรอปลดล็อกเล่นไปไกลๆมากๆเลยนะครับถึงจะสามารถปลดล็อกได้นั่นเองนะครับในส่วนของ Open World นะ ครับเดี๋ยวเรามาดูพวกโหมดการเล่นภายในเกมนี้กันนะครับว่ามีอะไรที่แบบน่าสนใจบ้างนะครับการเล่นของเกมนี้หลักๆนะครับจะแบ่งการเล่นตามเนื้อเรื่องในขวาบนที่เป็น story แบบนี้นะครับตัว story ตรงนี้นะครับเราเล่นแล้วนะครับมันจะได้พวกกุญแจกาชาหรืออะไรแบบนี้ได้ gem นะครับหรือว่าเพชรนะครับเล่นไปเรื่อยๆนะมันจะค่อยปลดล็อก item ใหม่ๆพวก lucky draw พวกสีพวกการปรับแต่งรถนะครับเราปลดล็อกตรงนี้ได้เลยนะครับเล่นไปเรื่อยๆนะ คือเล่นให้ได้เยอะที่สุดใกล้ที่สุดนะครับเราจะได้ของใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับตัวนี้มันมีเยอะมากนะแล้วก็โหมดด้านขวาล่างนะครับตัวนี้ อ่ะตรงนี้นะครับมันจะเป็นในส่วนของตัว rank นะครับที่เราสามารถอ่าเข้าไปเล่น rank ได้นะครับมีโซโล่มีทีมนะครับทีมต้องรอปลดล็อกก่อนนะครับที่เราเล่นได้นะตอนนี้ก็คือแบบอ่าโซโล่นั่นเองท่านผู้ชมครับที่เราสามารถเล่นได้นะตอนนี้นะ solo rank นะครับเราก็เลือกแล้วนะครับก็ทำการเข้าไปแข่งได้เลยนะครับเลือกรถที่มีนะครับแล้วก็ทำการกด confirm นะแล้วก็สามารถเข้าไปแข่งตัว rank ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะถ้ารอ matching อะไรเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูระบบที่น่าสนใจกันก็คือเดี๋ยวรับจดหมายก่อน ดูที่เขาให้อะไรเราบ้างโอ้โหได้แค่นี้เองหรือ ได้แค่นี้เองหรือ อ่ะเรามาตรงนี้นะครับด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับสีเขียวตรงนี้นะ ตรงนี้มันจะเป็นกาชานะครับผมที่ เราแบบอยากจะสุ่มนะครับในส่วนของตัวรถนะ มีสองตู้นะแล้วก็กาชาพวกนี้นะครับมันก็จะมีโอกาสได้รถระดับดีๆนะใครที่เล่นเกมพวก อาร์ พี จี นะครับที่เป็นการสุ่มกาชาอยู่แล้วก็แน่นอนนะครับว่ามันจะเกลือ เนี่ยมันเปิดตัวการสุ่มแบบโคตรเท่เลยนะ ดูครับ นี่ ดูครับเปิดตัวมาอย่างเท่นะสีฟ้ามาแล้วใช่ไหม เฮ้ยสีม่วงว่ะ นึกว่าฟ้าตามรถ นี่ โอเค โอ้โห นี่ไง เดี๋ยวเรามาสรุปนะครับ จริงๆ skip ด้านขวาบนได้เลยนะอันนี้น่าจะเป็นคันที่แบบดีที่สุดที่เราได้นะตอนนี้นะครับมันเป็นแบบมี cutscene แบบนี้มา เอ้ย สีม่วงนะครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะได้สีม่วงในการเปิดนะ สีอื่นไม่ค่อยคาดหวังเท่าไหร่นะครับมันโอกาสได้ยากอยู่ละ อ่าอันนี้ไม่พอนะครับไม่สามารถเปิดต่อได้ละ จริงๆเหลือกุญแจอยู่แค่อ่า ดอกหนึ่งครับ เปิดได้นะแล้วก็ skip เลยนะครับมันไม่ได้ของดีอยู่ละ อ่า โอเค อ่าเราสามารถไอ้นี่ต่อได้นะ แต่ว่าไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้นะครับรถจะอยู่ด้านขวาล่างตรงนี้นะ เนี่ยครับ รถเกมนี้นะครับ มันก็จะแบ่งเป็นสายนะครับ Extreme Sport Standard นะครับ เออ แบ่งเป็นสายนะ อ่า มันก็มีหลายสีนะครับ มีพวกสีทองด้วยนะครับ รถแต่ละคันเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ทำการ modify ได้นะครับ แต่พวก modify ต้องรอปลดล็อกพวกไอเทมใหม่ๆเพิ่มเติมก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถแต่งรถได้แบบละเอียดยิ่งขึ้นนะครับณตอนนี้น่าจะยังเข้าไปไม่ได้นะครับ ต้องรอปลดล็อกอ่าตัวโหมดก่อนนะครับ มีการปรับแต่งพวกช่วงล่างนู่นนี่นั่นนะครับ มี stat ให้ดูด้วยนะว่าอ่าปรับแล้วเป็นไงใช้งานยังไงนะครับ body kit อะไรแบบนี้ คือพวกนี้ตอนนี้ผมยังปรับอะไรไม่ได้นะครับ ต้องรอปลดล็อกแบบเยอะมากเลยนะครับนะอ่าก็หลักๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพอเราเล่นไปเรื่อยๆครับ มันจะมีโหมดที่เราสามารถเล่นแบบ Open World ได้ด้วยนะสำหรับใครที่แบบชื่นชอบเกมแข่งรถแบบ Open World นะครับ แต่ในช่วงแรกต้องเล่นตัวเนื้อเรื่องตัวเนี้ยให้ปลดล็อกก่อนนะครับ มันจะมี quest อยู่นะ เล่นตัว mission ตัวเนี้ย เล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะปลดล็อกทั้งหมดนะครับ ตามนั้น ส่วนอื่นๆนะครับ ก็จะมีตั้งค่าด้านขวาบนนะครับ ที่เป็นฟันเฟืองตัวนี้นะ เรากดแล้วก็มาที่ในส่วนของตัวคำสั่งอันแรกเลยนะครับ Display นะ ถ้ามือถือใครไหวนะครับ ปรับเป็น เอช ดี เลยนะครับ ภาพมันจะชัดมากนะครับ นี่ครับ High Frame Rate Mode ก็ได้นะอ่าอันนี้จะเป็นโทนสีภาพที่เป็นฟิลเตอร์นะครับ ชอบแบบไหนก็ลองดูนะครับนะ เออ แบบภาพยนตร์แบบ movie อะไรแบบนี้มาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นอ่าฟิลเตอร์ภาพแบบภาพยนตร์นะ มันดูดีไหมหรือว่ามันแตกต่างจากเมื่อกี้ไหมครับ ที่เป็น movie อ่ะ เนี่ยอารมณ์ประมาณนี้นะ ดูโทนมันมืดมนยังไงไม่รู้นะครับ ตอนนี้เราสามารถทำการ stop แล้วทำการปรับตัวกราฟิกนะครับ เป็น Ultra นะครับ ตัวนี้เป็น เอช ดี นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นอ่าตัวนี้แล้วกันนะครับ เนี่ยภาพมันก็จะเปลี่ยนไป อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับว่าชอบภาพกราฟิกแบบไหนก็ต้องลองดูกันเอาเองนะ ใครที่สนใจเกมแข่งรถแบบนี้นะครับ อยากจะเล่นเกมกับเพื่อนนะครับ มีภาษาอังกฤษด้วย ลองดูเกมนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ